รือว่าต้องนั่งโต๊ะรอเข้าปากอย่างเดียวไม่เห็นเหรอเนี่ยเป็นมะม่วงอันนี้มะม่วงภาษาอังกฤษเขาเรียกแมงโก้แล้วขายยังไงจ๊ะเอาเงินมาแล้วของไปทำไมไม่รู้เหรอลือกกินกาแฟมาเนี่ยทำให้มันเนี่ยคนกาจะเข้ามาเนี่ยเขาก็เข้าไม่ได้นะมายืนเกะงกะไม่ใช่ว่าจะขายของดีนะลงมาเนี่ยใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆทำไมเย็นเพื่อเย็นเมื่อไหร่โกรธใครมาเนี่ยไม่ได้โกรธใครมาบึงพากูไหให้เขาด่าทำไมเนี่ย ััับบจบจะไปไหนจะรีบไปไหนเออจะไปต่างประเทศจะไปทําอะไรต่างประเทศอะไรเมืองไทยอยู่เนี่ยกิน <ไง S 3> ข้าวเมืองไทยได้รู้มั้งวันนี้เขาขายเนี่ยเนี่ยเคยเดินไปดูไหมว่าเขาขายเนี่ยไมมเท่าไหร่าขายยังไงเขาทําแบบไหนกว่าจะได้มานั่งขายเนี่ยแลงเนี่ยต้องใช้อะไรยังไงเคยรู้บ้างไหมไม่เคยรู้ไงพี่จะไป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 ไม่เคยสนใจอะไรว่าประชาชนจะอยู่ยังไง